นะคะ อันนี้ตรงนี้เป็นเนื้อเพลง เนื้อเพลงเขาก็จะสอดแทรกมาระหว่างรูปภาพนั่นเองนะคะ
อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ Please subscribe and hit the bell.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ขวัญจะมา unbox นะคะ แกะ album ของ BTS นั่นเองนะคะ ก็คือ You Never Walk Alone นะคะ album เวอร์ชัน left and version right นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันสีเขียวนี่ก่อนนะคะ เวอร์ชัน left นั่นเองนะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ มาเริ่มกันเลยค่ะ เวอร์ชัน left นะคะ สีออกมิ้นท์ สีมิ้นท์หน่อยเนาะ ด้านหลังนะคะก็จะมีหนุ่มๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเปิดข้างในดูกันเลยค่ะ จันจันอู้ อันนั้น V นะคะ ได้ V มานะคะ ว้าว7 คนนะคะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงเลยนะคะ อันนี้ตรงนี้เป็นเนื้อเพลง เนื้อเพลงเขาก็จะสอดแทรกมาระหว่างรูปภาพนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เนื้อเพลงก็จะ มีแซมมานะคะ ระหว่างรูปภาพนั่นเองเนาะ
อืม
นี่ก็จะแนวประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำขอบคุณของแต่ละคนเนาะที่มีรูปเดี่ยวไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็ รูปหมู่กัน ที่บัสสต็อป โอเคค่ะ แล้วก็มีเครดิตนะคะ แล้วก็จบไปนะคะ อันนี้เป็น CD นะคะ ก็จะออกเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ โอเค จบไปนะคะกับเวอร์ชัน left นั่นเองนะคะ เรามาต่อกันที่เวอร์ชัน right นั่นเองนะคะ เวอร์ชัน right นี่ก็จะเป็นออกสีชมพูนะคะ ชมพูพาสเทลหน่อยนะคะ นี่เด็กๆ สีชมพูก็จะหวานๆประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มเปิดกันเลยเนาะ นี่นะคะก็จะเป็น ชื่อเพลงนะคะของ album เนาะ แล้วก็รูปหมูนะคะ นี่นะคะ รูปหมูนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีเนื้อเพลงนะคะ แทรกมาระหว่างรูปเนาะ พี่ jin พี่ jin ได้พี่ jin นะคะ นี่ได้ลายเซ็นด้วยพี่ jin นะคะ นี่นะคะ จันจันน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคำขอบคุณนะคะ jin suga นะคะ rm นะคะ jhope นะคะ jimin วีนะคะ แล้วก็ JK jungkook นั่นเองนะคะ เป็นรูปหมูนี่ อ้ายไม่นี่เลยอ่ะ ดูสิ ทำไมอย่างนี้เนี่ย ทับหน้าพี่จินไม่เห็นเลยนะคะ ไม่ดีเลยนะอันนี้ไม่ดีเลยนะภาพนี้ ไม่โอเคนะคะ ภาพนี้ แล้วก็เครดิตขอบคุณนะคะ แล้วก็จบไปด้วยกับซีดีนะคะ สีชมพูหวานแหวววันนี้นั่นเองนะคะ จน โอเคค่ะ จบไปทั้ง2เวอร์ชันนะคะ กับการ Unbox นะคะ Unpackage นะคะ album BTS นะคะ You Never Walk Alone นะคะ Left and Right นั่นเองนะคะ 2เวอร์ชันเลย หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ วันนี้ขวัญต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ยังไงช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ขวัญด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ